วันนี้นะคะได้เสื้อมาใหม่ค่ะคุณ เก๋ไก๋เห็นแล้วก็ประทับใจสวยนะคะ เอาใจใครที่ชอบเสื้อคอวี เป็นเสื้อที่ใส่สบายๆค่ะ เอาใจสายนี้เลยนะคะอ่ะมาดูคุณสมบัติของเสื้อรุ่นนี้ก่อนนะคะ รุ่นนี้เป็นของยี่ห้ออะมีนี่ค่ะคุณ เป็นชุดอมสามสิบเก้าน้องใหม่ล่าสุดนะคะ ลักษณะของเสื้อคืออย่างที่เกริ่นไว้ก็คือเป็นคอวีแบบนี้เลยนะคะ เป็นกระดุมหน้า เป็นผ้าลินินผสมลูกไม้ค่ะ เป็นผ้าลินินแต่งลูกไม้อย่างนั้นก็ได้นะคะบริเวณนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ เอามาตกแต่งนะคะ แต่ว่าตรงตัวเสื้อเนี่ยจะเป็นผ้าลินินเลยค่ะ นี่การดีไซน์เขาก็น่ารักนะคะแม่ค้าชอบตรงคอวี เวลาที่เราใส่เสื้อคอวีเนี่ยมันจะดูแบบคอเรายาวขึ้นนะคะ ตอบโจทย์คนคอไม่ยาวแบบเรานะคะ แล้วลูกไม้ที่ตกแต่งนะคะ ก็จะมีเหมือนคล้ายๆ ดอกซ้อน หรือว่าดอกลอยมีเกสรรอบๆแบบนี้เออน่ารักดีนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันอ่าตรงนี้บริเวณนี้เขาก็จะตีเกล็ดให้เนี่ยเพิ่มความเก๋ไก๋ไปอีกนี่น่ารักมากๆ ตรงชายก็จะเป็นแต่งด้วยลูกไม้นะคะ บริเวณแขนเป็นลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะ นี่อย่างนี้เลย เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังนะคะ ว่าด้านหลังเป็นแบบไหน ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบลินินนะคะ ด้านบนก็จะเป็นลูกไม้แบบนี้คลุมแบบนี้ ด้านหลังก็จะเป็นผ้าลินินแบบนี้ให้เลย เป็นทรงเข้ารูป เป็นทรงเข้ารูปที่ใส่สบายมากๆ บอกว่าไม่มีซับในนะคะ ด้านไม่มีซับด้านในก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าไม่ได้บางจนเกินไปไม่ได้บางมากนะคะ เป็นผ้าลินินที่แต่งลูกไม้นั่นเองนะคะ ไซส์ของเรานะคะก็จะมีตั้งแต่เบอร์สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก ใครใส่เบอร์อะไรก็ใส่เบอร์นั้นได้เลย แต่จะบอกว่าใครใส่เบอร์อะไรใส่เบอร์นั้นคือมันจะใส่แล้วมันจะมีความใส่สบายอะค่ะ ใส่สบายกว่าบางยี่ห้อบางรุ่น เนื่องจากว่านะคะ อย่างเช่นตัวที่แม่ค้าใส่เป็นเบอร์สี่สิบ เบอร์สี่สิบ เอวเข้าไปอยู่ที่สามสิบแปด แต่ว่าไปขยายที่สะโพกค่ะคุณ สะโพกอยู่ที่สี่สิบสองค่ะคุณ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะติดพุงติดสะโพก ก็คือบังพุงบังสะโพกให้คุณได้เลย เนี่ยมันจะสบายตรงบริเวณนี้นะคะ ใส่สบายมากๆ ส่วนอ่าสีที่เราได้มานะคะ สีเราก็จะเริ่มแต่สีที่แม่ค้าใส่ก็คือสีชมพู เป็นชมพูหวานๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะกับไปงานมงคลอะไรแบบนี้งานทั่วไปหรือว่าคุณใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นลูกไม้จนเกินไปอ่ะสีชมพูนะคะ อันที่หนึ่ง สีต่อมาสีในหุ่น สีในหุ่นเนี่ยมันจะออกเป็นสีเทาค่ะคุณ เป็นเทาบางคนก็ดูเหมือนในรูปอาจจะเป็นน้ำตาล แต่ว่ามันเป็นสีเทานะคะ เป็นสีทึบๆทึมๆ อันนี้ก็เก๋ไก๋มากใส่กับเสื้อผ้าได้เยอะ เป็นสีที่เก๋เหมือนกันนะคะแม่ค้าก็ชอบสีนี้ สีต่อมาก็คือสีขาวค่ะคุณ เป็นสีที่ใส่ได้ทุกโอกาสเลย ช่วงนี้ยิ่งช่วงเข้าพรรษานะคะ ไปใส่ทำบุญก็ได้ หรือว่าใส่ไปแบบไปนอกสถานที่ไปเที่ยวไปอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ สีต่อมาก็จะมีสีแดงนะคะ สีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ก็เก๋ไม่เบาเลยนะคะ แล้วก็สีครีมอันนี้ก็สวยเหมือนกัน หรือว่าสีสุดท้ายก็ตามรูปเลยค่ะ เป็นสีแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครชอบสีอะไรใส่เสื้อเบอร์อะไรก็ทักแม่ค้ามาได้เลยนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดสี ส่วนราคารุ่นนี้นะคะ ราคาก็เบาๆสบายๆเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ ร้อยสี่สิบ ถ้าใครเก็บปลายทางก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ส่งให้ฟรี ถ้าชอบเบอร์ไหนใส่สีอะไรทักแม่ค้ามาได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อนว่ามีสีอะไร พอดีจำสีไม่ได้ค่ะคุณ มีทั้งหมดเจ็ดสี แต่ว่าลืมไปอยู่หนึ่งสี ทักมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ